เอ้ยแล้วผมยิงขึ้นไปแล้วบอกว่าฟืบยิงไปแบบนี้ผมระเบิดไปนะครับโดนหรือเปล่าเฮ้ยเจ้าหัวนี้โดนด้วยครับผมเฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะ อารมณ์กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ก็ไปขึ้นเริ่มเกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ Minecraft Challenge นะครับผมซึ่ง Minecraft Challenge ในวันนี้ฮะกล่องในเกม Minecraft ของเราในวันนี้เนี่ยจะเป็นแบบ Super Chest นะครับหรือแบบสุดยอดกล่องที่โคตรโกงนั่นเองนะครับผมอ่ะแต่อย่างแรกเนี่ยเราต้องหากล่องให้เจอนะครับซึ่งที่ที่มีกล่องก็จะเป็นแบบพวกหมู่บ้านนะครับหรือแบบ dungeon ต่างๆอะไรเงี้ยนะครับก็เราก็จะพยายามไปตามหาให้หมดเลยนะครับแต่ผมว่าที่เจอง่ายสุดตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมู่บ้านนะผมว่าอ่าแต่ตอนนี้คือแบบไม่เห็นเลยครับเห็นแต่ทุ่งหญ้าครับผมจะมีหมู่บ้านบ้างหรือเปล่าแถวเนี้ยโอ้โหตรงนี้ pumpkin เต็มเลยครับเยอะจะจัดนะครับมาผมว่าเดี๋ยวเรามาทำอุปกรณ์ก่อนดีกว่านะครับเออขอเป็น pickaxe หน่อยครับผมแถวนี้น่าจะมีหินให้ขุดนะเชื่อมีหรือเปล่าเฮ้ยช้าโอ้โหเป็นเหมืองเลยเนี่ยมันใจเย็นนะมันดูน่ากลัวโอ้ skeleton แล้วยิงละไม่เอาโอ้โหตายหรือเปล่าจะตายหรือเปล่าอ่าทางนี้มีทางขึ้นไหมครับแค่อยากได้หินเองอ่ะอย่าเพิ่งยิงกันดิโอเคครับผมมาน่าจะพอแล้วครับใจเย็นนะเพื่อนอย่าเพิ่งยิงนะมีตั้งสองตัวครับโอ้โหโหดจะจัดนะครับเอาล่ะมาอุปกรณ์หินนะครับรอบนี้เนี่ยขอเป็นดาบแล้วกันนะผมอยากได้เป็นดาบครับเออขวานมาอย่างแรกหาอาหารก่อนดีไหมครับหรือแบบวิ่งหาหมู่บ้านเลยดีวะถ้าตามความคิดผมเนี่ยมันน่าจะมีนะแถวเนี้ย biome plain ใช่ไหมนี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วครับหมู่บ้านของเรานะครับผมเป็นหมู่บ้านริมทะเลเลยนะครับมาอย่างแรกครับผมขออาหารหน่อยนะครับขอปล้นหน่อยเอาล่ะได้มาเยอะเลยครับไหนลองครับดูดิได้เท่าไหร่ได้มาชุดกว่าเลยนะครับมาน่าจะพอแหละเดี๋ยวเรามาสำรวจดีกว่านะครับหมู่บ้านนี้เนี่ยจะมีกล่องหรือเปล่านะบ้านหลังนี้มีครับฟึบไม่มีครับผมเปิดมาครับเฮ้ยเจอแล้วครับไหนลองเปิดดูดิเฮ้ยก็ปกติเลยนี่หว่าฮัลโหลอ๋อคุณผู้ชมผมลืมเปิดครับก็ว่าอยู่ทำไมไหนดูใหม่ดิอ่าของแบบเดี๋ยวนะเลยผมต้อง reworld ใหม่มันเนี่ยไหนดูดินี่ไงได้ละมีของโกงแล้วผมมาลืมเปิดนะครับตอนแรกโอ้โหเกือบไปแล้วไหนดูซิมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกก็ผมก็จะเป็นแบบไข่แซลมอน iron golem เหรอฮะอ๋อก็คือแบบปั๊มเหล็กได้ใช่ไหมอันนี้คืออะไรอะ super sapling นะครับผมมีแฮชแท็ก team tree ด้วยนะครับไหนลองดูดิอ่าเป็นวางครับปึ๊บเฮ้ยคุณผู้ชมเป็นเหมือนแบบวาง sapling ไปเรื่อยๆไม่มีวันหมดนะครับเหมาะสำหรับคนรักโลกนะครับเนี่ยปลูกไปนะครับจังหวะนี้ปลูกไปครับผม <laughs> เยอะจัดเลยนะครับปึ๊บจัดไปเอาล่ะต่อไปก็จะเป็นแบบขนมปังแหละครับอะไรวะเนี่ยอมนอมนอมนะครับผม I never run out อย่าบอกนะว่าขนมปังพี่มันหมดอะน่าจะใช่นะผมว่าเอาแล้วผมค้างตรงนี้ทำไมวะเนี่ยอ่าอย่างต่อไปครับผมเราได้ emerald มานะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะผมจำได้บ้านหลังเมื่อกี้มันมีนี่นี่ว่ามีกล่องนี้แสดงว่าต้องมีนักธนูครับไม่ใช่เด็กคนขายธนูอะฟึบไหนดูซินี่ไงเอา emerald นะครับมาแลกได้จัดไปดิครับลูกธนูครับผมโอ้โหเยอะจัดเลยว่ะได้ลูกธนูมาแล้วต้นเกมครับผมอ่าต่อไปมีอะไรไหมเอาล่ะมีร้าน blacksmith ครับนึกว่าคลิปนี้จะ fail ซะแล้วนะครับมาฟึบไหนดูดิมีอะไรเปล่ามีต้นไม้นี้เหมือนกันนะครับแล้วก็แบบเหล็กนิดหน่อยนะครับผมอ่ะจัดมาละกันใส่กรอบไปครับผมมีอีกหรือเปล่า <laughs> มีอีกหรือเปล่าครับผมว่าหมู่บ้านนี้เนี่ยผมน่าจะปล้นของครบแล้วครับมาปั๊ม iron golem ด้วยครับมีทั้งหมดอ่ะสี่ตัวใช่ไหมฟื้บวางเพิ่มไปครับผมเอาล่ะเรามาบวกกันดีกว่าฟื้บประมาณนี้น่าจะปลอดภัยนะตบไปดิครับมาดิใจเย็นนะเพื่อนใจเย็นตบไปดิครับตบฟรีสปอร์ตครับผมกระโดดฟันเท่ากับเจ็บนะครับเอาล่ะตัวแรกผ่านไปครับผมมาสู้ดีกว่ามาเพื่อนฟื้บตบไปครับผมอ่าสักสองตัวนะครับเอาล่ะหนีมาครับผมขึ้นมาครับชืบขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาโอเคแล้วก็ตบไปครับผมเรียบร้อยครับผมมาเหลือตัวสุดท้ายแล้วครับเอาล่ะมาเราได้เหล็กในการเริ่มต้นมาแล้วนะครับยี่สิบครับผมแต่อย่างแรกเนี่ยอ่าขอนอนก่อนขอนอนก่อนหนี monster ครับฟืบนอนไป ฟันหวานกันเลยทีเดียวนะครับมาอย่างแรกขอ craft กล่องหน่อยนะเหลือตรงตัวนะครับผมแล้วก็แบบรองเท้าใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้เราต้องการเป็น pickaxe นะครับผมอ่าดาบซะหน่อยแล้วกันพิชาได้แล้วส่วน emerald นี่แบบผมเยอะจัดเลยอ่ะมีอะไรแลกเปล่าวะฮัลโหลลุงมีอะไรไหมเนี่ยแลกธนูนะครับขอธนูหน่อยละกันจัดไปเอาธนูมาสักสองเผื่อไว้แล้วกันนะครับอยากได้เตียงด้วยเออขอเตียงหน่อยแล้วกันเนาะคือสักสองครับผมเอาล่ะเรามาผจญภัยกันต่อดีกว่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะแถวนี้มันจะมีเรือเปล่าวะคุณผู้ชมเดี๋ยวลองหาแป๊บนึงครับเราจะหาสมบัติได้นะครับผมไม่ลองไม่รู้ครับจังหวะนี้ออกเดินทางกันดีกว่าครับ let's go เอาละครับจังหวะนี้เจอเรือแล้วครับผมไหนขอดูของหน่อยดิมีอะไรหรือเปล่านะครับฮัลโหลมีกล่องหรือเปล่าครับนี่ไงเจอแล้วเฮ้ยอะไรอะ เอ็ม แอล จี Boot เหรอครับแล้วก็มีเกาะมีอะไรนิดหน่อยนะครับอ่าเก็บมาก่อนแล้วกันเนาะเอาละอุ้ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วจังหวะนี้ผม เอ็ม แอล จี เหรอครับไหนดูซิเป็นยังไงครับผม Feather Falling X นะครับเฮ้ยของดีนี่หว่าแล้วก็นี้อะไรอะปลาปลาเป้า knockback สองห้าห้านะครับโอ้โห ของโกงนี่หว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวเรามาขึ้นฝั่งกันดีกว่ามาฝั่งนี้ครับผมจริงๆผมก็อยากเจอทะเลทรายด้วยนะครับแบบกล่องในพีระมิดอะไรเงี้ยเอออยากได้อะเอาว่ะเจอ Nether Ruin ครับจังหวะนี้ไหนขอดูกล่องหน่อยดิได้อะไรหรือเปล่านะครับฟื้บเปิดไปครับผมบล็อกทองสามอันเลยนะครับโอ้โหมีอะไรปะฟื้บมีของทองให้สามอันนะครับอ่าเฮ้ย fireball อะไรวะเนี่ยไหนขอลองหน่อยอ่าคลิกขวาครับฟื้บเฮ้ยคุณผู้ชมปลาแบบไอเนี่ยเหมือนแก๊สเลยอะพกไฟแช็กไว้ก่อนนะครับอ่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผมได้ไวน์มาด้วยเหรออ่ากินไวน์เข้าไปนะครับจังหวะนี้ฟื้บกินเข้าไปครับผมเออกินไวน์เข้าไปแล้วแบบเมาอะไรอย่างงี้นะครับโอ้โหยอดเลยครับผม เมาครับจังหวะนี้แล้วก็ทีนี้ขอบล็อกทองเพิ่มนะครับฟื้บอ่าเป็นสี่บล็อกครับผมเอาละลุยต่อดีกว่าตอนนี้แบบอะไรที่มีกล่องเนี่ยอยากได้หมดเลยนะครับเออว่าเรามาหาเหมืองร้างกันดีกว่าครับจังหวะนี้อ่าตรงนี้เป็นเหมืองหรือเปล่าไม่ใช่เหรอนี่ไงเจอเหมืองแล้วครับผมมาเรามาสำรวจดีกว่านะครับโอ้โหเป็นน้ำเลยเหรอถังน้ำมาหน่อยแล้วกันครับฟื้บเหล็กเหลือพอดีครับผมตักไว้ให้ชาผมจะดำไปดีไหมอะเลือกเหมืองใหม่ดีกว่าเอาล่ะตรงนี้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยขอลงไปดูหน่อยครับฟื้บอ่าเหมือนจะลึกอยู่นะครับผมได้อยู่ได้อยู่เหมืองเลขหนึ่งจุดสิบแปดนะครับ let's go มาดิครับหินย้อยมันน่ากลัวผู้ชมฟื้บวางไปครับเอาล่ะโอ้โห monster เยอะจัดใจเย็นเพื่อนค่อยๆคุยกันได้ไหมฮะใจเย็นใจเย็นเฮ้ยเดี๋ยวเรามี knockback นี่ว่ะตบไปกระเด็นไปได้หรือเปล่าครับเฮ้ยมันติดไอ้นั่นน่ะตบแล้วมันไม่ค่อยกระเด็นน่ะอยู่ที่เนี่ยไม่เป็นไรสับไปเลยแล้วกันมาดิครับตายซะแอะเจอไอ้เขียวผมมาดิครับไอ้เขียวมาดิครับเฮ้ยระเบิดอือเรียบร้อยครับผมเฮ้ยอีกตัวแล้วเหรอมาเยอะจังอะอะระเบิดไปขี้เกียจหลบแล้วอะเอาล่ะเจอเหมืองร้างของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปทางนี้แล้วกันขอไปหน่อยครับผมมีกล่องให้เราหรือเปล่าขอกล่องหน่อยดิเฮ้ยเดี๋ยวนะเจอเป็น spawner ครับปึ๊บขอหน่อยแล้วกันมาทุบทิ้งก่อนนะครับผมมาดิซอมบี้มาดิครับสับไปครับผมเฮ้ยเสือตายซะ let's go ไหนดูที่ของอะไรครับ unlimited cobble นะครับผมเฮ้ย cobble ที่มีมันหมดเหรอวางไปครับเอ้ยคุณผู้ชมเป็นบล็อกที่มีมันหมดอะเจ๋งครับอันนี้อะต่อไปครับผม super pickaxe นะครับอ่าเก็บมาก่อนแล้วกันแอปเปิลทองนะครับผม anvil อ่ะเก็บมาครับ super pickaxe หรอไหนดูซิเป็นไงครับเฮ้ยขุดปุ๊บแบบหายไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูดิโอ้โหทะลวงไปครับเจ้านี้โอ้โหได้ของโกงมาแล้วครับเฮ้ยสุดจริงสุดจริงอ่ะตอนนี้ผมว่าผมต้องทิ้งของแล้วของมันเยอะไปว่ะทิ้งไปนะครับแบบนี้เอาล่ะเรามาหากล่องกันดีกว่ากล่องอยู่ไหนครับขุดทะลุไปเลยครับผมมาดิขอกล่องหน่อยเอาล่ะเจอแล้วครับไหนดูดิได้อะไรครับผม protection นะครับเอ้ยเก็บมาก่อนนะ protection ถือว่าดีถือว่าดีอันนี้เป็นพิษนะครับโอ้โหเอามาทำไมวะเนี่ยพิษไม่ต้องการเลยนะแต่ผมชอบ pickaxe นี้ว่ะมันแบบสุดจริงเวลาขุดอะดูดิแบบสุดยอดอะครับขุดหาเพชรได้ปะเนี่ยเอาเจอเพชรแล้วครับขุดไปดิครับขอหน่อยได้มาเท่าไหร่ครับสองนะครับผมทำเป็นดาบได้อยู่นะเออขอดาบแล้วกันมาเพชรของเรานะครับจัดไปดาบครับผมตอนนี้ผมบอกเลยว่าของเต็มตัวมากๆเลยนะของเยอะมากเลยอะเนี่ยหินแบบขุดแล้วมันได้มาเยอะไงผมว่าเราไป Nether ดีไหมครับหากล่องจาก Nether Fortress อะไรเงี้ยแล้วก็แบบ bastion นะครับผมเอาล่ะเอ้าเจอเพชรอีกแล้วขอหน่อยยอดเลยครับตอนนี้ได้มาหกแล้วเดี๋ยวตอนนี้เรามาหาบ่อลาวาดีกว่านะครับน่าเจอแหละถ้าขุดไปเรื่อยๆผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะมันโหลดไม่ทันเหรออ๋อเหร ออกเซิร์ฟเข้าใหม่นะครับอ่าโหลดทันแล้วเมื่อกี้แบบโหลดไม่ทันกันเลยทีเดียวนะนี่ไงเจอแล้วครับผมมาเป็นบ่อลาวาเลยนะครับอ่าแป๊บนึงนะอย่างแรกครับผมขอทิ้งหินก่อนหินเยอะครับอ่าแล้วเราก็จะต่อมานะครับฟืบเอาละโอ้โหเป็นบ่อแบบใหญ่จัดเลยอะอย่างนี้ก็ราดน้ำไปเลยครับขอหน่อยนะราดไปครับจังหวะนี้ฟืบโอเคได้อยู่ครับได้อยู่เอ้ยจริงเราขุดได้บอกว่าแป๊บนึงนะขอเนียนก่อนขุดไปแบบนี้นะครับเออเฮ้ยไม่ได้ว่ะมันไม่ทะลุใช่ปะเฮ้ยมันก็ทะลุอยู่วางไปก่อนวางไปก่อนขุดไปนะครับเฮ้ยช้าบล็อกมันหายเว้ยแต่เราไม่ได้บล็อกมันอะวางน้ำไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ผมว่าผมต้องมีสองถังว่ะเดี๋ยวขอหาเหล็กแป๊บนึงอย่างแรกเลยขอ cobblestone หน่อยครับปึ๊บวางไปผมแล้วก็ขุดครับอ่าได้ปะคือแบบจะทำเตาเผาไม่ใช่อะไรครับไม้จะหมดแล้วอ่ะไม่เป็นไรปึ๊บเอ้าถ่านก็ไม่มีนี่ว่ะโอ้โหแย่ละปึ๊บตรงนี้มีถ่านเปล่ามีครับผมอ่ะขอหน่อยขอหน่อยรู้สึกแบบของขาดแคลนจะจัดนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะผมก็มีเหล็กแล้วนี่ว่ะเออเผาไปทำไมวะเนี่ยอ่าเริ่มวางตรงไหนดีอ่ะเดี๋ยวเริ่มเป็นตรงนี้แล้วนะครับเดี๋ยวขุดขึ้นก่อนปึ๊บประมาณนี้ครับผมอ่ะวางขึ้นมาประมาณนี้แล้วกันนะครับประตูของเราเอาล่ะเรียบร้อยผมประตู Nether ของเรานะครับได้แล้วไฟแช็กของเราจุดไปเลยครับผมทิ้งของนิดนึงนะครับของแบบรกจัดอ่ะอ่าทิ้งไปปึ๊บประมาณนี้แล้วกันนะผมขอกล่อง craft คืนหน่อยแล้วกันนะครับปึ๊บอันนี้ด้วยแล้วกันไปถึงเวลาลุยแล้วครับผมไหนดูซิกล่องที่ Nether เนี่ยจะได้ของดีหรือเปล่านะครับ warp มาครับผมจังหวะนี้ฮัลโหลเราโผล่อยู่ไหนเนี่ยขุดขึ้นมาก่อนครับปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยลาวาไหลโอ้โหไม่เอาดิหนีไปทางนี้ก็ได้เรามีบล็อกไม่จำกัดนะครับถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยคือแบบจะต่อเท่าไหร่ก็ได้ครับดูเด็เห็นไหมโอเคผมตอนนี้เนี่ยเจอเป็นป่าแดงนะครับก็เดี๋ยวไปสำรวจซะหน่อยแล้วกันนี่ไงป่าแดงเจอ Nether Fortress ด้วยครับคือส่วนใหญ่ที่ผมเล่นเนี่ยเวลาผมเจอป่าแดงใช่ไหมมันก็จะแบบมี Nether Fortress ต่อด้วยครับอ่าโอ้โหสูงจัดเลยว่ะขึ้นตรงนี้แล้วนะครับต่อไปบล็อกไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับต่อชิวๆครับผม ในนี้มันจะมีน้ำยากันไฟหรือเปล่านะอยากได้ว่ะขอสำรวจหน่อยแล้วกันครับผมว่ามีว่ะข้างในเนี่ยอ่ะลงมานะครับปึ๊บเอาล่ะเจอกล่องแล้วครับเปิดไหนดูซิมี diamond apple นะครับเฮ้ยคืออะไรวะเนี่ย diamond apple ด้วยน่าสนใจครับแต่เก็บไว้ก่อนนะต่อไปครับผมมีอีกลูกเหมือนกันนะครับอ่าเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนผมว่ามันต้องดีแน่เลยว่ะเออว่ะหรือมาลองใช้สักลูกดีครับโอ้ยใจเย็นนะเจอเบสแล้วเหรอใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนแต่วันนี้ก็สับไปดิครับก็มาดิอยู่ข้างในนี้เหรอบินหนีไม่ได้ดิเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเยอะจังวะในนี้มี spawner ด้วยเหรอไม่แน่ใจครับแต่เจอก็ดีแล้วแหละมาสามแท่งแล้วครับเฮ้ยเดี๋ยว Wither ไม่เอาไม่เอา Wither ได้ไหมอะฮะอุ้ยมาเยอะเลยอะก็มาดิครับตายครับผมเอาล่ะมีกล่องหรือเปล่าอยากได้กล่องนั้นน่ะเจอน้องเบสอีกแล้วเยอะจังอะครับฆ่าไปดิครับน้องเบสเนี่ยโอ้โหข้างนอกยิ่งเยอะเลยครับไม่มันเยอะจังอะเฮ้ยใจเย็นดิเปิดไปครับปึ๊บอ่าทองนะครับ diamond apple เพิ่มอีกแล้วนะครับผมเฮ้ยมันได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเอาไปว่าสู้กับเบสหน่อยแล้วกันครับยิงธนูไปครับผมพอดีลูกธนูเยอะครับยิงไปเอาอยู่ใกล้ก็มีนี่หว่าสับไปดิครับตายครับผมตายครับผมมาตัวนี้ก็ไม่รอดครับเฮ้ยเดี๋ยวผมโดนลุมนี่หว่าโอ้โหไม่เอาดิไอตัวนี้ไม่เอาดิเฮ้ยอ่าตอนนี้ผมเลงก่อนปึ๊บยิงไปครับอ่าตายดิครับเฮ้ยกล่องนี้ผมเปิดยังวะอ้าวกล่องนี้ผมยังไม่เอานี่หว่าฟื้อเพิ่มไปครับโอ้เดี๋ยวอีกแล้วเหรออ่าไหนขอลองกินสักลูกดิอ่าเพิ่มมานะครับกินเข้าไปครับผม diamond apple นะครับได้อะไรเฮ้ยโอ้โห option เยอะจัดครับอะไรวะเนี่ยของโกงในยุคนี้เลยนี่หว่าโอ้โหได้ jump boost นะครับ speed แบบว่า resistance อะไรเงี้ยกันไฟด้วยนะครับสุดจริงสุดจริงขึ้นไปข้างบนดีกว่ามาได้แอปเปิลแจ่มแมวมาแล้วฮะฮัลโหลเบสหมดแล้วเหรอแน่จริงก็มาบวกกันดิครับมาดิเฮ้ยช้าเรียบร้อยครับผมโอเคผมตอนนี้ได้มาเจ็ดแท่งแล้วนะครับขอแปดแล้วกันมาเรียบร้อยแท่งที่แปดของเรานะครับพอแล้วพอแล้วได้มาเยอะแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาแบบ bastion บ้างดีกว่านะครับโอเคผมเป้าหมายของเราครับมาบล็อกไม่จำกัดอย่างนี้นะครับต่อชิวๆเอาล่ะเดี๋ยวต้องเตรียมตัวดีๆนะครับเดี๋ยวตายคือ monster แถวนี้มันโหดนะครับเข้ามาครับผมไหนดูดิจะมีของดีอะไรหรือเปล่านะเอาโลเจอแล้วอ่ะยังไม่ยุ่งได้ไหมครับเอาละครับจังหวะนี้ เจอเป้าหมายเต็มเลยนะไปตรงไหนก่อนเดี๋ยวเนี่ยนี่ไงตรงนี้เห็นกล่องอยู่นะครับไหนดูดิมีอะไรหรือเปล่ามีทองนะครับผมเนื้อหมูอ่ะผมว่าน่าจะเป็นของตรงกลางถึงจะดีว่ะเอาล่ะโอ้โหเยอะจัดเลยว่ะนึงนะมันเยอะจัดเลยอ่ะเฮ้ยนี่ไงเจอทองละขอไปปล้นหน่อยนะครับก็มาดิครับก็มาดิครับนี่กระโดดหนีครับผมโคตรเท่นะครับเอ้ยไอ้ชาขึ้นมาขึ้นมาเออนั่นแหละ <laughs> ปล้นทองมาหนึ่งขอหน่อยขอหน่อยอุ้ยใช้นี้ขุดก็เร็วดีเหมือนกันนะเนี่ยมาจากไกลพวกนี้ยังไงดีวะเนี่ยอ่าเอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเรามาแลกของดีกว่ามาโยนไปครับฟื้บขอของหน่อยดิเออไหนๆแล้วก็แลกของไปของเต็มตัวเลยว่ะเดี๋ยวผมทิ้งอันนี้ด้วยนะครับ sapling เนี่ยไม่ได้ใช้แล้วแหละเอาล่ะมันจะได้ของมานิดหน่อยนะครับมาตบมันทิ้งไปครับผมฟื้บบินไปครับโอ้โหหายวับไปเลยนะไหนดูได้ได้มาบ้างครับอ่าได้ obsidian นะครับผมแล้วก็ ender pearl นิดหน่อยนะครับมาเราลงไปสำรวจข้างล่างดีกว่าฮัลโหลไปดิครับบินไปดิครับเฮ้ยจ้าไม่ต้องอยู่แล้วจังหวะนี้บินหายไปเออนั่นแหละเรามีพลังที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวนี่หว่าลืมไปเลยนะครับบินไปเพื่อนบินไปนั่นแหละเฮ้ยเดี๋ยวนะแบชชั่นนี้มันไม่ใช่อันใหญ่นี่หว่าหาที่อื่นก่อนครับเอาล่ะตรงนี้ได้หรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลสนใจบินหนีไปไหมครับบินหายไปผมจังหวะนี้ตบไปครับเฮ้ยผมต้องเล็งด้านอื่นนี่หว่ามานึงตบให้มันหายไปอะแบบนี้ครับผมนี่เรียบร้อยครับเอาล่ะตรงนี้มีกล่องนะครับไหนดูดิมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหใครจะหาเรื่องผมเต็มเลยเนี่ยตบทิ้งไหมครับไปดิไปดิเฮ้ยมันไม่ยอมไปอะมานึงตรงนี้ได้หรือเปล่าอันนี้ไงขอเคลียร์พวกนี้ก่อนนะครับเฮ้ยช้าตบบินไปครับผมไหนดูดิมีอะไรเปล่าเฮ้ยให้วาง item เข้าไปเหรอครับเฮ้ยเดี๋ยวขอลองก่อนนะอุดแป๊บปึ๊บแป๊บนึงอ่าเริ่มจากดาบแล้วกันนะใส่เข้าไปนะครับไหนดูดิเฮ้ยเดี๋ยวนะผู้ชมใส่ไปแล้วแบบมันได้ enchant นะผู้ชมเฮ้ยแต่ละอันนี่แบบสองห้าห้าเลยนะครับใส่ไปดิครับแต่วันนี้ไหนขอดูดิมีอะไรบ้างนะครับปึ๊บยังไม่มี sharpness ว่ะเดี๋ยวขอ sharpness หน่อยเอาล่ะได้ sharpness แล้วครับโอ้โหแต่ละอันคือแบบสุดจริงนะครับเก็บไว้ก่อนเฮ้ยแล้วได้ขุดอ่ะขอเพิ่มได้เปล่าครับอัลโหลเฮ้ยได้อยู่โอ้โหขอที่ขุดดินด้วยดิที่ขุดดินก็ขอด้วยนะเอาล่ะขุดเร็วมาแล้วครับขวานด้วยขวานด้วยขอทุกอย่างอ่ะเออเฮ้ยเดี๋ยวนะธนูก็น่าจะได้ใช่ไหมนี่ไงธนู infinity นะครับพัน flame power โอ้โหจัดมาแล้วผมเรียบร้อยเฮ้ยขอก่อด้วยดิเฮ้ยโกงจริงอันเนี้ยโกงจริงอันนึงนะทิ้งของก่อนฟืบเอาล่ะก่อของเรานะครับใส่เข้าไปใส่ทุกอย่างเลยได้ปะฟืบได้อยู่รองเท้าด้วยดิปะเอาให้หมดเลยครับขอทุกความสามารถที่มีบนโลกครับผมคลิกไปคลิกไปจังหวะนี้เอาให้เมื่อยไปเลยครับโอ้โหคุณผู้ชมดูดิไม่ต้องอ่านแล้วแหละได้อะไรมั่งอ่ะแค่นี้ก็โหดแล้วแหละผมว่าผมว่าเราไปฆ่า Enderman ดีกว่าเราได้แบบ Ender Pearl มาอะไรเงี้ยจังหวะนี้ขุดออกมาก่อนนะครับขอทดสอบพลังหน่อยดิจังหวะนี้นะครับตบไปครับผมเรียบร้อยโอ้โหโหดจัดเลยครับดูดิของ drop แบบเนื้อโคตรเยอะอะช่วงนี้เนื้อหมูมันแพงครับโอ้โหดูดิรวยแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปหา Enderman ดีกว่าครับเนี่ยป่าสีฟ้าใช่ไหมจริงผมรู้สึกว่าไอ้กระดาษนั้นเนี่ยมันมีตั้งแต่แบชชั่นนั้นที่แล้วแล้วนะครับแต่แบบผมไม่ได้อ่านเองแหละเออผมนึกว่าต้องเป็นแบชชั่นใหญ่ถึงจะมีของดีอะไรเงี้ยนะครับไม่เจอ Enderman เลยนะครับมันหายไปไหนหมดไม่ได้ฮัลโหลนี่ไงเจอแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับมองหน้าไปดิสับไปดิครับจังหวะนี้โอ้โหได้มาเท่าไหร่เนี่ยโคตรเยอะเลยครับโอ้ protection นี้ไม่ต้องการละโยนมาเลยของเยอะจริงคุณผู้ชมตอนเนี้ยเออตอนนี้ผมต้องการ obsidian นะฮะเพราะฉะนั้นนะขอ obsidian จากไหนดีวะเนี่ยพลังเรายังอยู่ป่ะฟื้บขุดไปเฮ้ยพลังมันหายไปแล้วครับเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่เออว่าเดี๋ยวไปแลกของก็ได้ครับทองเรามีเยอะอยู่นี่ต้องลองครับผมฟื้บลงมาแบบนี้เลยนะครับนี่ไงไม่ตายครับผมมาดิอ่าขอแลกของหน่อยครับโยนไปอุ้ยมันตายก่อนนะมันโดนสะท้อนน่ะตอนนี้ไม่ได้อยากมาสู้นะครับเนี่ยอยากมาแลกของเฉยๆต้องหาแรงงาน piglin ว่ะมาแลกของกันหน่อยได้ไหมโยนไปครับแต่อย่ามาตบเรานะไม่งั้นเองตายนะให้มาแลกของครับผมมาดิขอ obsidian ไม่ใช่เลยเลยนะฮะเอาล่ะน่าจะพอได้แล้วนะครับไหนดูเส้นได้เท่าไหร่ละฟึบแปดนะครับผมเฮ้ยเหลือนิดนึงอ่ะเอาล่ะครบสิบแล้วครับมาไม่อยู่แล้วด้วยว่ะอยู่ที่นี่มันวุ่นวายจัดเลยนะครับหนีกลับตรงนี้แล้วกันเนาะวางไปครับเจ้านี้หนึ่งสองนะครับผมวางข้างๆครับเฮ้ยได้ตัวนี้อะไรเนี่ยอ่ะชนมาชนมาฮัลโหลอุ้ยตายเลยจะได้กลับแล้วโอเคผมมาเรียบร้อยครับผมไปเช็คนะครับจุดไปเลย let's go ถึงเวลากลับแล้วปื้อผมมาไหนวะเนี่ยโอ้โห ผมมาในเหมืองเฉยเลยครับผมก็ต้องขุดขึ้นนะดิได้อยู่ได้อยู่ปะขุดไปเออว่าก่อนไป stronghold เนี่ยผมอยากเจอแบบพีระมิดอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวขอหาพีระมิดก่อนละกันเอาละครับหลังจากที่หามาสักพักนะครับมาผมเจอมาแล้วใช้เวลาหาค่อนข้างเยอะเลยครับปึ๊บไหนดูซิข้างในมันจะมีของอะไรอ่าตรงนี้ใช่ไหมมาขุดลงไปเลยนะครับฟืบขุดตรงนี้ก่อนอ่ะไหนดูได้มีอะไรครับ nuke นะครับผมเฮ้ย nuke นี่แบบนิวเคลียร์ใช่ปะเดี๋ยวนะเราได้นิวเคลียร์มาเหรอฮะฮัลโหลได้นิวเคลียร์มาระเบิดว่ะมีอะไรไหมครับฟืบไม่มีอะไรเนาะได้ห้าลูกครับน่าสนใจว่ะไปลองใช้ดูว่ะมาเฮ้ยไอเขียวมาได้ไงวะเนี่ยฮะขุดไปข้างนอกดีกว่าครับฟึบเอาล่ะออกมาได้แล้วครับเดี๋ยวเราไปตามหา stronghold ดีกว่านะครับผมเฮ้ยมีปากการังด้วยอย่างแรกก็ทิ้งอันนี้ไปสักอันหนึ่งแล้วกันของเยอะมากเลยว่ะเอาล่ะเดี๋ยวเรา craft สักแปดลูกก่อนแล้วกันครับผมไปทางไหนอะฟืบไปทางนี้นะโอ้โหออกทะเลเลยนี่หว่าก็มาเดี๋ยวครับแต่ตอนนี้ไม่มีไม้ว่ะเดี๋ยวขอหาไม้ก่อนเนี่ยเจออยู่เฮ้ยตรงนี้เป็นเหมือนแบบโอเอซิสเลยอะหรืออาจจะใช่ก็ได้นะครับมาตัดไม้ซะหน่อยเอาล่ะเรือของเรานะครับเรามาออกตามหา stronghold ดีกว่านะแบบอาจจะอยู่ที่ทะเลก็ได้นะผมใครจะไปรู้เออบางครั้งเนี่ยผมก็เจอแบบอยู่ทะเลนะครับเออว่ะคุณผู้ชมผมเพิ่งนึกออกครับผมอาจจะว่ายน้ำเร็วก็ได้นะแป๊บนึงนะลงไปครับผมฟืบเออเอ้ยไม่ได้เร็วมากนี่หว่าคือผมคิดว่าผมมี enchant อะไรอย่างเงี้ยนึกว่าจะแบบว่ายน้ำเร็วจะจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเอาล่ะมาตอนนี้ก็ถึงฝั่งแล้วครับไปทางเดิมอยู่หรือเปล่าฟืบทางเดิมเลยครับโอ้โหเอ้ยเจอหมู่บ้านด้วยแต่เราไม่แวะดีกว่าเนาะเพราะแบบมันจะไม่มีอะไรต้องไปปล้นที่หมู่บ้านแล้วครับฟืบเอ้ยแต่มันก็ว่ายเร็วอยู่นะเร็วกว่าปกติอะว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะมีแตงโมนะครับเออว่ะ emerald ก็โยนไปเลยดีกว่าเนาะไม่ได้ใช้หรอกผมว่าเอาล่ะถึงป่า forest แล้วครับไหนเช็คอีกทีดิฟื้บไปทางไหนครับทางเดิมอีกเหรอมันจะเกินไปแล้วนะฟื้บเฮ้ยไหนนะเอ้าย้อนกลับแล้วครับอ้าวอยู่แถวนี้เหรอจริงๆถ้าผมมี pickaxe เก่าเนี่ยผมแบบขุดทะลวงมาแล้วเนี่ยเสียดายว่ะคือพอเรา enchant เพิ่มเนี่ยเหมือนแบบพลังขุดตอนแรกมันหายไปครับแต่ไม่เป็นไรหรอกขุดลงไปผมจังหวะนี้ต้องเจอแล้วแหละใช่ไหมเอาว่ะเจอแล้วครับจังหวะนี้โอ้โหมาตรงนี้เลยเหรอขุดออกมาก่อนนะครับห้องหนังสือนะครับผมอ้าวแต่ผม enchant มาเต็มแล้วอ่ะคงไม่ต้องนะครับเนี่ยไปทางไหนดีครับทางนี้ละของเยอะจริงนะเนี่ยทิ้งก่อนฟืบเอาไปครับไม่ต้องการแล้วครับผมเพชรก็ด้วยนะครับเอาไปเอาไปบอกก็คือแบบผมพกอันนี้อันเดียวคือเอาอยู่แล้วนะส่วนอาหารก็แบบอันนี้อันเดียวก็เอาอยู่เหมือนกันนะผมมาเรามาตามหาดีกว่านะครับห้องมันอยู่ไหนอ๋อมีอะไรหรือเปล่าเฮ้ย charge creeper launcher เหรอฮะอะไรวะเนี่ยไหนขอลองคลิกขวาด้วยได้ฟึบเฮ้ยผู้ชมยิงแบบ charge creeper ออกมาครับโอ้โหอะไรวะครับเนี่ยไหนเฮ้ยยิงรัวๆได้ด้วยนะครับยิงไปครับจากนี้โอ้โหดูดิคลิกขวารัวๆได้ครับโกงเกินพลังอะไรวะเนี่ยเป็น launcher ที่แบบโกงมากเลยนะครับเอาล่ะมาตามหาต่อดีกว่าฟึบอ้าวเจอเป็นบ่อน้ำนะครับฮัลโหลอยู่ไหนอ่ะเฮ้ยมีสองน้ำพุเลยเหรอเหมือนทำมาหลอกกันอะไรอย่างงี้ป่ะน้องเจอแหละเอ้ยทางลงว่ะทางลงใช่หรือเปล่าเจอกล่องอีกแล้วนะครับอ่ะมันมีอันนี้เต็มเลยเนี่ยเก็บไปก่อนแล้วกันเฮ้ยเดี๋ยวนะนี่ไงเจอแล้วเจอน้ำพุที่ไรก็เจอทุกทีครับอันนี้เนี่ยกดไปก่อนแล้วกันฟืบอ่ะอะไรครับ silverfish อะไรครับวางมาเลยดีกว่าจังหวะเนี้ยอยากไปบวกแล้วว่ะอยากลองใช้ปืนครับไม่ใช่อะไรปืนนี้มันแบบเฟี้ยวมากเลยนะครับเพิ่มนะครับมาหนึ่ง สอง สาม สี่ก็ผมเรียบร้อยวางเตียง save ซะหน่อยแล้วกันนะครับพร้อมแล้วโดดเลยแล้วกันมาจังหวะนี้ผมว้าไปก่อนเลยไหนขอลองพลังปืนหน่อยนะครับยิงไปฟืบไหนดูซิแบบเป็นไงครับระเบิดไปครับผมโอ้โหโหดจริงว่ะจังหวะนี้ผมขึ้นมาตรงไหนก่อนดีวะเนี่ยอันนี้แล้วกันนะครับปาไปต่อขึ้นมาครับผมมา creeper launcher นะครับระเบิดไปครับผมจังหวะนี้ได้ผลอยู่นะครับโอ้เดี๋ยวทำไมมันกระเด็นมาไกลจังอะผมว่าผมต้องกินแอปเปิลทองแล้วว่ะเดี๋ยวตายครับกินเข้าไป เอาล่ะขึ้นมาต่อนะครับมาระเบิดซะหน่อยครับผมอุ้ยเนี่ยมันระเบิดแรงมากเลยอ่ะมันแรงเป็นพิเศษเลยผมคิดไปเองวะไม่รู้อ่ะยิงไปก่อนครับจังหวะนี้ระเบิดไปทำไมไม่โดนวะเนี่ยฮะเออโดนแล้วขึ้นมาง่ายกว่าครับแต่มันระเบิดแรงจริงนะวางกันไว้ก่อนครับระเบิดไปปุ๊บเนี่ยอ่ะต้องวางกันไว้ไม่งั้นแบบกระเด็นไปไกลแน่เลยว่ะอ่าเหลือตรงนี้นะครับว้าไปว้าไปเล็งประมาณนี้ครับโดนหรือเปล่าถึงอยู่นะครับโอ้โหแม่นจัดเออเดี๋ยวตกทำไมต้องตกด้วยวันนี้คิดว่าแม่นแล้วนะเอาล่ะมาระเบิดไปครับผมใกล้จะหมดแล้วแหละอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับระเบิดไปแล้วก็ตรงนี้ครับผมขอเล็งก่อนขอเล็งก่อนฟื้อประมาณนี้เป๊ะแน่นอนบอกเลยเป็นไงล่ะครับตกลงมาครับผมไม่เป๊ะครับไม่เป๊ะไม่เป็นไรระเบิดไปครับอ่าได้แล้วเดี๋ยวสุดท้ายนี่ว่ะเล็งให้แม่นและยิงออกไปนะครับเฮ้ยยังไม่หมดอีกคิดว่าหมดแล้วนะครับคิดว่าหมดแล้วอุ้ยมีสะดุ้งครับเดนากอนมีสะดุ้งนิดนึงลงมาดีกว่าครับผมเอาล่ะเราไปยิงปืนเล่นกันดีกว่านะครับเจ้านี้ปืน charge creeper ผมยิงเข้าไปนะครับ สุดยอดว่ะผู้ชม <laughs> เป็นปืนที่แบบว่าโคตรเท่นะครับเอ้ยแล้วผมยิงขึ้นไปแล้วบอกว่าฟืบยิงไปแบบนี้ผมระเบิดไปนะครับโดนหรือเปล่าเฮ้ยเจ้าวันนี้โดนด้วยครับผมเฮ้ยเจ็บเหมือนกันนะมาดิก็มาดิยิงเข้าไปครับผมระเบิดไปครับโดนโดนจังหวะนี้โดนเฮ้ยผู้ชมมันปลิวกระเด็นไปอะแต่พอระเบิดได้อยู่นะผมว่าต้องยิงเข้าไปตรงกลางว่ะเจ็บแน่นอนยิงเข้าไปครับมาดิก็มาดิยิงไปครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมมีนิวเคลียร์นี่ว่ะวางนิวเคลียร์ไปครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับผมอ่าแล้วก็จุดครับผมไหนดูดิพลังนิวเคลียร์ของเราแรงหรือเปล่านะครับระเบิดไปครับผมโอ้โหกระเด็นเลยว่ะก็มาดิครับปืน charge creeper ผมยิงขึ้นไปแบบว่าส่งให้ถึงที่เลยนะครับโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแป๊บนึงเดี๋ยวตายครับผม เอ็ม แอล จี ก่อนเฮ้ยปืนมันแรงจริงนะเนี่ยแรงแบบบางทีแรงเกินไปด้วยอ่ะมาดิครับมาดิครับระเบิดไปครับผมผมไม่ยอมแพ้ครับมันต้องโดนเฮ้ยเดี๋ยว ตัวเองบินเลยครับปึ๊บยิงไปครับผมเอาล่ะลงมานะครับก็มาดิก็มาดิเฮ้ยแรงจริงครับอันเนี้ยระเบิดไปปึ๊บ charge creeper launcher ครับผมเอาล่ะมาช็อตสุดท้ายเดี๋ยวเรามาแบบฟันมันมั่งดีกว่านะครับดาบที่เราไปฟาร์มมาโอ้ยเดี๋ยวคุณผู้ชมมันโดนสะท้อนผมตายครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยคือแบบกะจะไปสับซะหน่อยปิดท้ายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่ามันโดนผมสะท้อนตายเฉยเลยว่ะเออพลังมันโหดไปครับเอ้ยเดี๋ยวนะลองยิงไม่ได้ฟืบยิงไปเยอะผมมันจะส่งว้าไปปะเออน่าจะได้อยู่นะครับไหนโดดไปดิฮัลโหลอ้าวไม่มาเหรอโอเคไม่เป็นไรครับผมก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่น plugin นี้ผมก็ต้องไปสมัคร Patreon ของบีฟด้วยนะครับโอเคผมสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ